สำคัญเนี่ยมางานกฐินต้องมีผ้ามาหนึ่งผืนเพื่อมาถวาย ถ้าไม่มีผ้ามาถวาย ไม่สำเร็จเป็นกฐิน โยมมีปัจจัยมาเพียบเลยนะ แต่ลืมเอาผ้ามา ไม่สำเร็จเป็นกฐิน โยมมีผ้ามาผืนเดียวสำเร็จเป็นกฐินแล้ว ไม่มีอย่างอื่นมาก็ได้ แต่ใครจะมีมาก็ไม่ได้ผิดอะไร ถ้าเขามีกำลังในการให้ทานก็ให้เขาให้ เพราะผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร เป็นการทำอันตรายต่อลาภของปฏิกาหก และตนเองก็เป็นการขุดรากตนเองด้วย ให้เขารู้ว่าสิ่งสำคัญคือตัวผ้า เพราะมันเป็นการเปลี่ยนผ้าของภิกขุ การที่ตัวเองเนี่ยต้องมาบอกให้คนอื่นเขาว่ากล่าวตัวเอง หากความประพฤติบกพร่องใดๆของข้าพเจ้าเนี่ยปรากฏแก่ท่านทั้งหลาย ด้วยได้เห็นก็ดี ด้วยได้ยินก็ดี ด้วยสงสัยก็ดี ขอท่านทั้งหลายเนี่ยจงอาศัยความกรุณาว่ากล่าวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเห็นอยู่เนี่ยจะแก้ไขต่อไป ภิกขุทุกรูปต้องทำปวารณาตรงนี้ กระทำในวันออกพรรษานะ ในอุโบสถสุดท้าย เป็นฤดูถวายจีวร ฤดูทำจีวร พระเจ้าไม่ได้ให้ภิกขุเนี่ยเปลี่ยนจีวรพร่ำเพรื่อ ฆราวาสเราเนี่ยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อไหร่ก็ได้ ผ้ากฐินเนี่ยก็คือจะให้ภิกขุทุกรูปเนี่ยช่วยกันทำให้ภิกขุรูปนั้นรูปเดียว แต่ถ้าในการอื่นเนี่ย หรือว่าเสร็จการกฐินไปแล้ว ภิกขุแต่ละรูปก็ทำของตัวเองได้ ภิกขุทั้งวัดไม่ต้องมาช่วยกันทำให้ภิกขุรูปที่มีจีวรเก่าคร่ำคร่าที่สุดนั้นนะ ที่ได้รับฉันทานุมัติจากคณะสงฆ์ว่าอันเนี้ยภิกขุรูปเนี้ยสมควรได้รับ การถวายผ้า จะต้องถวายผ้าที่ต้องเอามาตัดเย็บย้อมในวันนั้นให้เสร็จ ไม่ใช่เป็นจีวรสำเร็จรูปมา พระเจ้าจะมีบอกขั้นตอนไว้หมดนะ กฐินจะไม่เป็นอันกราน ถ้าไม่ได้ตัด ไม่ได้เย็บ ไม่ได้ย้อม ไม่ได้ทำตามกรรมวิธีตรงนี้ นั้นเวลาเราทำกฐินก็ทำให้ถูกต้อง กฐินตกค้าง กฐินทำนอกเขตเสมาตัวเองไม่มีนะ ต้องทำในเขตเสมาตัวเอง อันนี้จะมีหลายอย่างที่เราเข้าใจผิดในเรื่องกฐิน โดยปกติเนี่ยคือภิกขุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปเนี่ยสามารถรับได้ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยจะต้องมีคณะสงฆ์เข้ามาช่วยในการแบ่งแจก พอซื้อมาสำเร็จก็ต้องตัดทิ้งออกหมด แล้วก็เริ่มมาเย็บประกบใหม่ประกบใหม่ เป็นขัน เป็นกุฏิ อัฐกุฏิ อนุวาต มีบทบัญญัติไว้หมดแล้ว จะต้องตัดอะไรเป็นชิ้นอะไรบ้าง ลูกดุมลังดุม ผ้าปิดลูกดุม ผ้าปิดลังดุม หรือถ้าง่ายที่สุดก็คือตัดสบงหรืออันตรวาสกเนี่ย ก็ไม่ต้องมีลูกดุมลังดุมอะไร แล้วก็เป็นผืนเล็ก พอที่จะเสร็จทันในวันนั้น ก็เป็นโอกาสที่ 1 ปีทำได้ครั้งเดียวอะ ก็เรียกว่าเป็นกาลทานอะ เป็นการให้ทานที่เป็นเฉพาะกาล ก็แปลกในส่วนนั้น แล้วก็จะทำให้เกิดสังฆสามัคคีขึ้นมา ก็ได้ ได้ผลพวงต่อเนื่องนอกจากเกิดสังฆสามัคคีแล้วก็มี การสามัคคีของญาติโยม มันได้กี่เท่ากี่เท่าอะไรเนี่ยตรงนี้พระเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติอยู่ที่ว่า ตัวภิกขุที่รับเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่ศีลดีหรือไม่ ที่พระองค์บัญญัติเรื่องการบริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับบริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้ หรือบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายหรือไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายคนรับเนี่ยไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ทานนั้นก็ไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่เหตุปัจจัยของการมาในวันนี้ก็คือการที่เรามีการถวายผ้า แก่ภิกขุผู้มีจีวรเก่าคร่ำคร่า ผู้ได้รับการคัดเลือกจากคณะสงฆ์ ซึ่งผ้านี้จะเรียกว่าเป็นผ้ากฐินซึ่งเราจะต้องนำไปตัดเย็บย้อม ให้เสร็จภายในวันนี้ก่อนอรุณขึ้น นี่คือเหตุเป็นปัจจัยเป็นอริยประเพณีที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อให้เกิดสังฆสามัคคีเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่คณะสงฆ์เมื่ออยู่ร่วมกันแล้ว จะได้มีโอกาสมา กระทำจีวร ให้กับภิกขุผู้มีจีวรเก่าคร่ำคร่า และจัดเป็นฤดูถวายจีวรฤดูทำจีวรเป็นกาละจีวร